โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่บนครอบครัวสิบสี่อยู่กันในเกมชื่อว่า RoV นะครับนะวันนี้ก็ จะมาลองเล่นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ ที่เป็นสาย mage นะซึ่งเป็นเลนที่เป็นตัวที่กูไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็คือตัววีล่าเนี่ยนะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ เล่นมันเหรอก็ง่ายๆเลยครับคือ
How shall you please?
อย่างแรกเลย
Hereafter,
กูไม่ชอบ mage
your heart only beats for me.
อย่างที่สองเลยก็คือ แม่ง ตัวน่ากลัวมันอยู่ที่ skill สองส่วนใหญ่อะแม่งเป็น stun เว้ย และ stun มันก็มัน stun แบบนานใช่ย่อยเลยนะเว้ย ที่แบบไอ้เหี้ย เขา skill สองคลิกซี่ยกกูทีไอ้เหี้ยกูแทบต้องได้กลับบ่อไอ้สัส ไอ้เหี้ยวีล่าก็พอๆกันเนี่ยวีล่านี่มันสายแบบยังไงอะโซโล่ซะมากกว่านะผู้ชมครับ โอเค ซึ่งผมจะใช้ flicker นะครับเอ่อตะกี้ผมปรับผิดนะผมไปกลับเป็นล้างสถานะเพราะว่าไปหนึ่งหนึ่ง mage กับเพื่อนมาผลปรากฏก็คือกูแพ้ยับ <laughs> เหี้ย โอเคครับมาเรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนเรานั้นจะ ตึงขนาดไหนอะนะเออ อืมเจอลอเลี้ยวโอ้ <laughs> กูเจอสิทธิพิเศษอีกไอ้สัสลำ <laughs> ไอ้เหี้ยกูกูตายแน่นอนเลยว่าถ้าถ้ามัน skill สองตอนผม skill สองใส่มันกูว่าตาย ไม่น่ารอดแน่กู โอเคครับเหมือนฝั่งตรงข้ามก็จะมีนาครอสลาวิวแลดเอมิลี่และลอเลียว What the fuck ทำไมมีแลดอะทำไมมีสองอะ ถ้านี่ fighter ถ้านี่ป่า ถ้านี่ carry ต้องมีสองตัวใดตัวหนึ่ง mage ตัวใดตัวหนึ่งต้องไป ช่วยลาวิวซึ่งทรงนี้น่าจะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไอแลดแน่นอน เชียร์ละ มา มาถึงนะครับก็รีบออกรองเท้าก่อนเลยนะครับผมนะ สำหรับผมนะครับวิธีเดินของผมก็แบบนี้เลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดินผ่าน buff แดงนะครับนะแล้วก็ไปดักพุ่มตรง buff แดง โอเคเนี่ย
Shall we enter a covenant?
ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามันไปทาง buff แดงเราก็ไปทาง
You will be mine forever.
buff ฟ้านะครับเป็นการแบบดูด้วยว่ามันจะมาเวทเราหรือเปล่านะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงกลางใครครับล่างมีลาวิวแล้วกลางยังมีใครครับแรดครับ ชุบชุบ ไม่โดนครับ ยีด อันนี้ดิจู่ สวยสวย
The shackles of destiny
สวย สวยไม่ไ ม่สวยแล้ว
have been broken.
ตายเอ้ยไม่ตายวะ <laughs> เอ้ยโดนกูอ่ะเออลืมไป <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะข้ามทำไมเนี่ย เอ้ย กูตกใจหมดไอ้ควาย เยสเยส
Yeah.
แลนเหมือนเหมือนแลนมันโล่โล่ฟ้าด้วยนะประเด็น อุ้ยรอเลี้ยวอยู่ล่างโหไปช่วยล่างดีกว่าวะ รอเลี้ยวมาไหมรอเลี้ยวมาไหมเฮ้ยรอเลี้ยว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 ไอ้ดุยแม่ง
Nothing can stop me.
ช่วยแล้ว ไหวบัว มาไม่ไหวกูต้องไหวแล้ววะ ไปล่าง อุ้ยเย็ด อู้ไม่โดนครับไม่โดน อู้ล่างสามตัว อู้
Follow me into the endless abyss.
อู้ อู้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห แม่ง สกินไทย ยังสวยเลยเฮีย สวย โอเคครับ ไม่นะ ไม่รอดครับนาคอสอยู่ เย้ยอุ้ยอุ้ยแม่งบวกกันล่างยังมองมันครับจังหวะนี้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูตายครับไม่ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยผม skill สองใส่มา โอเคสามตัวครับกลางไม่มีใครไปครับไอรีแม่งก็ไม่มากลางครับเจริญแล้วมึงเลย
ถอย
โอ้ยคุยกูจะตายครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเฮ้ย ต้องบวกอีกวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นั่นไอ้เหี้ยเฮียคีบกลางด้วย ชิบหายแล้วมึงเลย สวย นี่นั่นแหละสวยนั่นแหละสวย สวย สวย โอ้โดนกูด้วย
The shackles of destiny have been broken.
เฮียเอ้ย โอเคครับ มาถึงก็คุ้มเลยนะครับเราหนึ่งเขาสองครับเออคุ้มมากเลยครับผู้ชมครับ You already know what it is man โอ้ยเดินไม่ค่อยสะดวกไว้ชิบหาย โอ้ยคุย ไปช่วยล่างดีกว่าวะเห็นล่างแล้วมันบวกกันเดือดเดือด แต่แถมสองตัวก็ไม่น่าไหวด้วย มา
Nothing can stop me.
สวยมากครับ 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 แล้วกูก็โดนสตันมันนานชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค ไปละไอ้เหี้ยเอ้ยอู้ยดักกูด้วย โอเคมันไปล่างละ ไปอุ้ยแรงอยู่นะน่าเอาไปแค่สองคันเองนะเนี่ย เชี่ยกูยังอุ้ย โอ้โหส้นตีนเลยควาย
My loyal subjects,
โอ้แล้ว
heed my call!
ว่าไปกลางอะกูกลับไปกลางอะไอ้เหี้ยแต่คาเฟ่นี่มันก็โอ้โห อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ ช่างแม่ง
Osmila Subishu Zanantachorin.
เอ่อตายตายสองแล้วมึงอะโอ้ย กูไปแตกต่างอะไรสัตว์ไอ้ควายมันเพิ่งต้นเกมมึงก็รีบอะไรขนาดนั้นน้อยโง่ เย็ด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 มึงหิวเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอบคุณครับ โอ้ยโคตร เฮ้ยครับเนี่ย
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
กูอุ้ย
How about something different?
อุ้ย จะตายแล้วนะเฮ้ย จึบปรึบเยี่ยมัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหแม่งสตันกูด้วยไอ้ที่นี่มานี่มา เออจบ โอ้ย
You have defeated an
เดี๋ยวจริงๆมันต้องสองหนึ่งสามกูเสือกกดสองสามแล้วก็หนึ่งเฮ้ย มึงต้องเล่น นั่นแหละจบครับ โดนกูสตันไป <laughs> คาเฟนี่รอดเป็นไงล่ะมึงเอ้ยไง เดี๋ยวนะลอนฮอ โอ้แล้วกูจะกดทำไมเนี่ยเฮ้ย เออมัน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 เล่นแล้วเนี่ยมันเล่นกูแล้วเนี่ย เออสตันแม่งกูตายครับ ดูดโอ้ยสัตว์นี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นั่นแหละสวยมากครับสี่หกแล้วและกลางกูแต่ครับสวยครับ
โจมตี โจมตี
เอ้ย
ลาวิล ช่วยด้วย
ดูดิไอ้เหี้ยนะคอตัวดีที่มันไม่ตายไม่ใช่พายไอ้เหี้ยพวกมึงต้องตายให้หมดยกทีมา พวกมึงทั้งห้าคนนะมึงต้องไม่ตายกันบ้างอ่ะ เอ้ยเหี้ยแลนมันจะชัวร์ยังเลยเว้ยชิบหายนั่นแหละสวยมากครับ รอเรียวรอเรียวรอเรียวลากลาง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 ไม่รอดครับ เอาดีเอาเหี้ยกลางให้ได้เนี่ยตอนนี้ ลาวิวมันแตกแล้ว ไอ้เจ็บ โอ้ยเหี้ยตาย ชึก อัพสองกันอัพสามดิเออไอ้เหี้ย โหเหี้ยแม่งมาล่างกันเตรียม ต้องอยู่หลังแล้ว
It's mine now.
ไอ้เหี้ยรู้ทันไหม โอ้กูตายเหี้ยนี่ตายแล้วสัตว์นี่ รอดได้ไงเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนลาวิวเล่นเนี่ยสัตว์ เห็นล้อเรียกมันไส้วะ อุ้ยดอกบัว อ๋อดี จะมาดูเออโอ้ยนาคอสอยู่บทเอ้ยล่างกลางบ้านมันอยู่นะเนี่ยวัวไปดีกว่า ไหวไหมไหว ดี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 นั่นแหละสวย ไม่ไหวแล้วนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปเลย โอ้โดนกูด้วยโอ้ยผ่านกูด้วย เออเฮียเอาดิ เอ้ยนั่นแหละสวย ลาดมาลาดเอาบัฟมัน สวย
Shall we enter a covenant?
โอ้ยโดนของรอเรียกเลยสัส เออเออเฮ้ยเฮ้ย มัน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 จะเล่นกูแล้วมันจะเล่นกูแล้วอืดนั่นแหละ สักจึงนึงก็ยังดีตอนนี้ มันรวมเฮ้ยมันมันเล่นรวมกันวะเฮ้ย นะครับก็เล่นด้วยเนี่ย อุ้ยลาวิว มามึงกูรวมกูก็รวมมึงมาดิ โอ้แล้วโดนกูด้วยเฮียเป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ยเฮ้ย นี่มัน เสียงยกทีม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  เสียงยกทีมเสียงยกทีม
ระวังด้วย
สวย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 ตายเลยควาย เย้ กูตายครับกูตายตายไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ด้วยเร็วไปเลยเหี้ย อุ้ยนั่นแหละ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 เอาดิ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 โอ้ยโอ้เออตายนั่นแหละสวยเอ็ดเอ้ยเออนั่นแหละโอ้โห triple kill แต่มันเอสว้า ว้า เออ
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ โอเคครับมา ไอ้เหี้ยไอริกู รถ รถถังคีบเลยยังไม่ถึงรัศมีป้อมเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้แม่นจังนับอุ้งกี เฮ้ยมัน มันอยู่ปุ่มตรงนู้นหมดเลยวะ เพื่อความชัวร์ครับเล่นเออ จะตายแล้วนะเอ้ยจุบด้วยเร็วเร็วจุบก่อนไอ้เหี้ย โอ้ย รอสักกูครึ่งโอ้เลยสัตว์มากน้อยกว่าครึ่งอีก อู้อู้ ไอ้เหี้ยกูโดน กูโดนระเบิดของไอ้ห่านี่อีกแล้วว่า บื้อ หิวดีป่าวะ ไปแล้ว เตกไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย อะไรของกูเนี่ย ซื้อสมุดเวทก่อน กูไม่บ่นดีกว่าไอ้เหี้ยกูก็เรื่องมากเลยกู ขอบคุณครับ ไปบับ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 
กำลังไป
ระวังระวังระวัง
Nothing can stop
ไปเอาบัฟมันอะ คาเฟนี่ เดี๋ยวสวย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 ส วยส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 วยไม่สวยแล้ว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  จะเล่นกู โอ้ยเหี้ย เออ
ดาวกระจายปีศาจ บัฟฟ้าเราถอย
ตอนนี้ตอนนี้หนีหนีดิเอ้ยหนีนั่นแหละไอ้เหี้ย โดนอีกหนึ่งดอก มันมันเสียนี่แหละมันเสียนี่แหละ
ลอเรีย
โอ้โหโดนกูอีกเหรอ มึงตึงยังวะ
ตัว
เหี้ยว้าวว้าว มันจะเล่นกูเลี้ยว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  เข้าป้อมกูก่อน
Follow me into the endless abyss.
โอเคมันไปบนกันหมดนะครับ เออเอออ่ะเออไปไปไปถอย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 กูยังไม่ไหวกูยังไม่ไหวกูยังไม่ไหวเฮีย
ถอย
มึงดูดิ โอ้ยเฮียอะดูกูทำอะไรตอบได้
Shall we enter a covenant? You will be mine.
ฮะ ดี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  เอาดิเข้าดิเข้าดิเข้าเข้าดิควาย
Your team has destroyed a tower.
เฮีย อุ้ยไม่โดนเลย
ถอย
เฮ้ย เออเอ้ยเฮียกูโดนลาวิวตีตายสัสเอ้ยกูเกลียดลาวิวมึงออกลางไว้ โอ้ มึงก็โดนยิงอยู่นั่นแหละสัส
เคลียร์คริปเลนมังกรที
Your tower has been destroyed.
มาละ โดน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 
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
skill สองกูเนาะ เอ็นนี่มันไปบนครับ พรุ่งนี้เอ้ยไม่ได้
My turn. The shackles of destiny have been broken.
จะลงทุนเคลียร์ฟิกเข้ามา เอาดิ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 โดนด่าสัตว์
Your tower has been destroyed.
ถอย
ไม่ ถอยก็ได้ มึงจะห่วงปลาอีกเหรอวะ เสือเจียว เออเออมึงออกหลังนี่มึงออกหลังนี่กูขอร้องกราบละไอ้สัตว์ ออก สวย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  สวยสวยไปละ
Defeated an enemy. Enemy ultimate.
โอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วถอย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 
Kill. Enemy triple kill.
หกตัว
Shut down.
ไอ้ ชิบหายแล้วมึงเอ้ย ไงดีวะ แม่งไอ้ที่คุ้มชิบหายเลยสัตว์สองตัวแรกกับทั้งทีมเนี่ยเฮ้ย หรือกูคนเดียวแล้วกูจะทำไงดีทีนี้ยี่สิบแปดวิไอ้เหี้ย สอง หนึ่ง
ป้อมในของเรา
ออกล้างเถอะเออไอ้ดูมันไม่ออกเลยเฮ้ย
ถูกโจมตี
ขอร้องออกเถอะอีที่กามันก็จะแตกกันเลยกูหน่อยจะจบกัน Dark Slayer กู
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อม
คุย เฮีย นั่นไงกูว่าแล้ว อะดูมันไม่ โอ้มึงจะ กูออกเองก็ได้อะไอ้เหี้ย
Shall we enter a covenant?
ไม่มีคนซื้อกูซื้อให้อะ จบ
You will be mine forever.
skill item พร้อมแล้ว
กู support ให้อะ ขนาดนี้อะ บอกทีมกัน อืม ไอ้เหี้ยกูยอมเสียสมุดเวทแล้วกันนะ
The shackles of destiny have been broken.
โอเคครับมาผมออกล้างเรียบร้อย แล้ว
skill item พร้อมแล้ว
คือจะตาย โอ้ โอ้
An ally has been defeated.
โอ้ โอ้โอ้ว้าว ว้าวว้าวไปละ ไปละไปละอะลุยมันทำไมไปคนเดียวอะเฮ้ยโอ้โหแทนที่มารวมกับกู
Enemy onslaught.
โอ้
Follow me into the endless abyss.
อู้ อู้อู้กูไปแล้ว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  เอ้ยกูช่วยไม่ได้
An enemy has been defeated.
เหี้ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
จึ๊บ เออ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
โอ้ยอมแพ้ซะไอ้เหี้ย
Your tower has been destroyed.
อ่ะยอมแพ้จริงด้วยสัตว์เอ้ย ดูดิ
Your tower has
เหี้ย โอ้กูเกลียดอาดุยกูเกลียดอะไรกูเกลียดเกมนี้เออไม่ใช่ ไอ้ที่มาถึงกูก็แพ้เลยซ่าโอ้ยเอ้ย เฮีย โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ